สวัสดีครับ พี่น้องที่ฮักนกเขาใหญ่และชื่นชอบการต่อนกเขาใหญ่ทุกคนครับ ลุงพลก็กำลังเดินทางครับ มุ่งหน้าขอนแก่นได้ฤกษ์แล้ว พยายามเคลียร์ภารกิจทางนี้ให้มันลุล่วงแล้วครับ เดินทาง สารถีกับลูกชายแล้วครับผม ข้างหลังก็ลูกไผ่ครับ แล้วก็อีกหนึ่งชีวิตครับ เจ้าบุญหลาย ไปนำครับ ช่างเฮ็ดกรงพาก็ใส่กรงพาขี่ง่ายๆจังซี่แหละครับผม คือกันละครับกับช่างเฮ็ดบ้านเฮ็ดเฮือน อยู่บ้านหลังห่างๆ บัดเฮ็ดบ้านให้ผู้อื่นนี่หลังงามๆ เป็นทรงนั้นล่ะครับผม นี่ครับ จังใดเดี๋ยวมีภาพมาให้ชมอีกครับผม ครับผม สวัสดีครับ วันนี้เอากรงพามาส่ง FC ครับผม เบิ่งของกันไอ้ เปิดเบิ่งบ่
บ่เบิ่งก็ได้ครับ
อ๋อครับ เอาเด้อ ให้ไปส่งบ้านบ่หรือยังไง
ส่งนี่ก็ได้
อ๋อครับ เอาให้แก เอาครับ 2,200 ครับพี่
ว่ารอว่าสิตีไก่ก็บ่ได้ไป รอ บัดนี้เลยโทรถาม
ครับผม
ว่าท่านวันออกมาแล้วนี่แล้วเด้อนี่
ตัวนี้ครับ
ครับ โทรศัพท์เจ้าของนี่
ขอบคุณครับ
มันคนละเครือข่ายของเจ้าของ สมัครโทรฟรี มันเลยนี่บ่ได้
ครับผม ครับ ที่ได้เดินทางต่อแล้วครับบัดนี้ ครับ ส่งของ FC เรียบร้อย
มันงอสองบ่วงว่ามันเสียศูนย์สองสามบ่วง
เอาสิเด้อ
แต่ว่าเอายางหีด
ยางหีด หีดยัง
มันยังบ่ทันหีด
หีดเลย เซาครับ
มันเป็นได้งอ เป็นสังเกตของ ครับ จ้องแจ้ง
งอ บางทีเขาเก็บ หรือมันเป็นของเอียงจังซี่มันก็งอ มันเป็นธรรมดาครับ ตรงงอ จับดึงตึงๆ เอายางหีด
เอายางยักกันบ่
ก็จับไอ้จังซี่เห็นบ่ล่ะครับ เอายางเฮา ของธรรมดาจังซี่แหละ ของแล้วก็ดึงหัวท้ายนี่
โอ้ หีด ดึงหีดจังซี่
ครับ หีดไปหีดมาเลย เดี๋ยวมันติดขึ้นเอง
เดี๋ยวก็สิติดต่อไปเรื่อย เดี๋ยว
ครับผม
เดี๋ยวบ่วงนำอยู่
อันนกมาเลบ่
มื้อนี้สั่งมาอีกเด้ มาเลตัวหนึ่ง 8,000
ครับผม
ยังว่าเตรียมเงินไว้ถ่าเขาอยู่นี่
ครับ ครับ เอามัน
เตรียมเงินไว้ถ่า
ครับผม สั่งมาทางใดล่ะ
มาเล
ครับผม
เขาเอาเขามาบางนา บาดบางนาเดี๋ยวส่งขึ้นรถให้
ครับผม ครับ
นี่คลิปมันก็มีหรอกว่าเขาเอาให้เบิ่ง
ครับ ครับ
เดี๋ยวมัน
เอา บ่เป็นหยัง เดี๋ยวผมเฝ้าเดินทาง ครับ ครับ เดี๋ยวคุย เดี๋ยวจะคุยกัน เดี๋ยวจะส่งให้เบิ่งก็ได้ครับ ครับ โอเค ขอบคุณหลายๆ ครับ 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 สวัสดีครับ มีอย่างไหนโทรไปแล้วกันครับผม
เล่นต่อต้นไม้แล้วมันมีไหม เอาไปมาสู่ดินบ่ได้
สู่ดินบ่ได้หรอกครับ
ว่าจะคอยมาต้นทางปั๊บ ครับ ปีกไว้ลงหมด
ครับผม ครับผม ครับ โชคดีครับ ครับผม ก็มาถึงโดยสวัสดิภาพปลอดภัยแล้วครับพี่น้องฮอดแล้วครับบ้าน ฮอดแล้วฮอดแล้ว ไปเบิ่งข้างในกันครับ โอ้ ของหกจักหน่อยอีกร้านหนึ่งลืมมาไว้ ว่าไงไอ้ดำ บ้านสองห้องครับ
เดี๋ยว
ทำอะไรกัน
นี่ Open Ad Pop Up ยังไงว่าแล้ว Pop Up อะไรนะ
ทำอะไรกัน สวัสดีครับดิสวัสดีครับ
Open Ad Pop Up Open Ad Pop Up ไปโหลดเนี่ย
มาเบิ่งในครัว นี่ครับแม่ออกผมครับ กำลังเฮ็ดกับข้าวอยู่ สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีค่ะ
ครับ ได้อะไรกินครับวันนี้
โอ้วันนี้ซุปเปอร์จ้า
อ๋อ ต้มซุปเปอร์เป็นตาแซ่บแล้วพี่น้อง ครับมากินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> ฮอดแล้วครับ มาหน่อยแมวเดียว ครับ ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผมฮอดแล้ว อย่างใดลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปดีๆ สวัสดีครับผม